เซเว่น เอฟ ซี กับเดอะฮัก เซเว่นต้องใส่เสื้อกลางอีกรอบนะครับชื่ออยู่หลัง เข้าสู่รอบสองด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ มีสามแต้มเท่ากันก่อนจะลงเล่นในเกมนี้ที่สนามหนึ่ง ต้องการชนะเพื่อจะเป็นทีมยืนในกลุ่มนี้ ก็ถือว่าในรอบสองทีมสุดท้ายมีโอกาสที่จะหยิบฉลากแล้วเข้ามาเล่นกันอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน ของแต่ละสายนะครับ ครึ่งละสิบสองนาทีครับเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลา สนามหนึ่งมีสกอร์แล้วครับ แก้แก้ไขสนามสองครับ เป็น อินเตอร์เคบีวีครับ กับบีวิลล่า ชนะจะได้ตั๋วโควต้าอันดับสองครับ เจ้าไก่อยู่ในพื้นที่ของกลุ่มเสี่ยงครับตรงนั้น จากกระบี่ครับสุดสีเข้มที่สนามสองอินเตอร์เคบีวี สนามหนึ่งที่จะจ่อคิวรอเป็นฟาร์มนายตุ้งกับ เตกิมเอฟซี แล้วก็สนามสองก็จะเป็นภูเก็ตวิกตอรี่กับเจ้าฟ้ามอเตอร์ครับ เอาครับจบครึ่งแรกเป็นอินเตอร์เคบีวีนำ หนึ่งศูนย์ครับ นำทองอยู่ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ สนามหนึ่งเพิ่งเริ่มครับ ทีมงานของเดอะฮักยักษ์เขียวในเสื้อสีแดงครับ เอาครับตามกันต่อที่สนามสองในครึ่งหลังครับ ซึ่ง สนามสองก็เป็นภูเก็ตวิกตอรี่กับเจ้าฟ้ามอเตอร์ที่จะจ่อคิวเราเล่นในคู่ต่อไปนะครับ ภูเก็ตวิกตอรี่กับเจ้าฟ้ามอเตอร์ ความร้อนจะเพิ่มมากขึ้นแล้วครับบ่ายสองพอดี ไม่มีความชื้นสัมผัสครับในสนามเป็นเม็ดพลาสติก ร้อน
คนสวยก็ต้องนั่งกับคนรอรอ คนสะทุนแบบผมก็ไม่นั่งนั่งด้วยหรอกครับ
ลงกันแล้วกลุ่มเสี่ยงกับกลุ่มสวย
เออ
กลุ่มสวยไปนั่งใกล้กลุ่มเสี่ยงแล้วตอนนี้
มาเซ มาเซเยา มาเซเยาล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 าเล
ไม่ได้ส่งทีมเข้าแข่งขันกับซากายยูไนเต็ดเกมนี้
เออ มีนักเตะผิวสีหลายคนครับรายการนี้
อืม
เออหัวนาถบุญมันธวัชชัยคงอินเจ้าโซดี้นักเตะจากแถบแอฟริกาครับ หลายคนบอกว่าว่าเขาติดฝีดาษลิงแล้วครับทางด้านของภูวนาถบุตรหมันเออหนีมาจากทวีปแอฟริกามาทางด้านเจ้าภูวนาถเออ อยากที่จะได้ยินชื่อทางไมโครโฟนก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีส่วนดีสักเท่าไหร่นะครับ อินเตอร์ชนะสองสองหนึ่งใช่ไหมครับผมอินเตอร์ สองหนึ่งใช่ไหม
เป็นอินเตอร์ เค บี วี ที่ได้โควต้าตั๋วใบสุดท้ายของสายนี้ เดินทางต่อในรอบสองครับ
แล้วก็ส่งตัวแทนมาหยิบฉลากครับผม อินเตอร์ เค บี วี ฝ่ายการแข่งขันทำฉลากยังครับจานเอ็น
ก็ อันดับสองของแต่ละสายก็จะ มาเสี่ยงหยิบฉลากเพื่อประกอบคู่กับอันดับหนึ่งของสาย ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันล้างตากันเหมือนกันนะ เจ้าฟ้ามอเตอร์กับภูเก็ตวิกตอรี่ครับสนามสอง ก็ถือว่าคู่นี้ก็เข้าสู่รอบสองด้วยกันทั้งคู่แล้วเหมือนกัน มีสามคะแนนก่อนจะลงเล่นในเกมนี้ ก็ชนะกระโสมซีอาร์เซเว่นมาด้วยกันทั้งคู่ ส่งตัวแทนนะครับ อินเตอร์ เค บี วี
อินเตอร์ เค บี วี ส่งตัวแทน มาหยิบฉลากฝ่ายจัดการแข่งขันนะผมโอเคครับ
ฝั่งนู้นเลยครับไปหาอาจารย์อนวัฒน์เลย
อาจารย์ไปหาอาจารย์อนวัฒน์เลยครับอาจารย์อนวัฒน์ตัวแทนของอินเตอร์มาแล้วครับมาหยิบฉลากครับผม เออหยิบฉลาก แล้วก็แจ้งเข้ามาว่าได้เลขอะไร แล้วจะหาประกบทู่ทันที ครับฉลากจะมีหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถึงแปดนะครับ
แปด
ถึงแปด หนึ่งถึงแปดครับหยิบฉลากตรงนั้น
หยิบเลขถ้าหยิบเลขสองเจอเยาวราชนะ
หยิบเลขหกเจอเดอะเทมมารีน
หยิบเลขแปดเจอก่อสร้างสี่ศูนย์นะ
แล้วก็แจ้งเตือนไปถึงฝ่ายสตาฟของเซเว่น โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวไปถึงฝ่ายของเซเว่นเอฟซีครับ สี่โมงเย็นผมจะ move ลงไปในสนามครับพี่โอ๊ต สี่โมงเย็นผมจะ move โต๊ะนี้ไปในนั่งในสนามนะครับสี่โมงเย็นนะครับรอบรอบแปดรอบแปด โอเคครับ
ฮะ อินเตอร์ เค บี วี ครับ ฉลากของไฟการแข่งขันพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเชิญ
อิน อินเตอร์เคบีวีมาจากตรงนี้ก็ได้พี่ เอ้ยมาจากตรงนี้ได้ได้รู้ด้วย ใช่ อ่า ชูสูงสูงครับเจ๊
เลขหนึ่งถึงแปดครับ อันดับสองของสายก็จะหยิบประกบคู่
ใช่จับเลขสองเจอเยาวราชครับ
จับเลขหกเจอเดอะแทมรีนครับ
จับเลขแปดเจอก่อสร้างครับ สองเจอเยาวราช อินเตอร์เจอเยาวราชครับผม
ได้คู่แล้วครับ
โอ้เคยอยู่สายเดียวกันเลยครับโอ้อินเตอร์
อ่า ล้างตามาล้างตา
มาล้างตา
เมื่อเช้าแพ้เยาวราชมาสองหนึ่งใช่ได้ล้างตาใหม่
เอ
โรสองทีมเป็นเยาวราชเจอกับอินเตอร์ เค บี วี ล้างตา สนามสองเปลี่ยนคู่ใหม่กำลังจะลงแล้วครับภูเก็ตวิกตอรี่กับเจ้าฟ้ามอเตอร์มีหกคะแนนเท่ากันแข่งแย่งโควต้าอันดับหนึ่งของสาย มีสามแต้มเท่ากันส่วนสนามหนึ่งที่จอคิวรอเป็นฟาร์มในตุ้งกับเต็กกิมเอฟซีครับ คู่หลังก็ถือว่ามีผล เข้ารอบ สองด้วยกันทั้งคู่แล้วเหมือนกันฟาร์มในตุ้งมีสามเต็กกิมเอฟซีมีสามคะแนน
นั่นหมายความว่าสนามที่สองจะแข่งเร็วกว่าสนามที่หนึ่งประมาณ
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งนะครับ
ผู้จัดการทีมของทีมใดต้องการที่จะเตะฟุตบอลในคู่พิเศษ สามารถจะแจ้งรายชื่อที่ฝ่ายการแข่งขันแจ้งกับน้องออยได้เลยครับ
เรามีเสื้อ ให้ไว้ให้นะครับแต่ท่านพารองเท้ามาแค่นั้นเอง นะครับ โกศินทร์ไหมโกศินทร์ กระทบใจกระทบไหลดารานะครับ ผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครหรอกเจ๊เชื่อผมเมื่อว่าเขามาดูฟุตบอลแล้วเขาไม่เอารองเท้ามานะครับ ก็ต้องเป็นสตาฟเลยครับ สตาฟของฝ่ายการแข่งขันเลยครับ เจ๊ลงไปเล่นกระทบไหล่กับดาราอะไรประมาณนี้เจ๊ออย เจ๊ออยเล่นเองเลยก็ได้
เป็น เซเว่น เอฟ ซี ได้โควต้าอันดับหนึ่งของสายครับ เดอะฮักส่งตัวแทนครับ